เอา กำโคตร ลืมครับผมท่านผู้ชมครับผมลืมเปลี่ยนเสียงเข้า ตัวไอ้อะไรนะโปรแกรมอัดฮะแป๊บนึงฮะ แป๊บนึงออกก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ1 2 3มา โอเคครับผมสวัสดีผู้ชมครับอยู่เกม Medal of Honor Allied Assault Breakthrough ครับใน part ที่ 2 แล้วครับผมนะ ก็จะ part ที่แล้วนะครับหลังจากที่เราได้ ร่วมเดินทางกับกองกำลัง M4 Sherman ที่แอฟริกาเหนือตอนนี้เป็นไง ตอนนี้กูวงฝ่าหุ่นระเบิดครับ <laughs> ไปครับผมโหลดฮะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยกูโดนยิงแล้วใครยิงวะ ดูปั่น โอ้ยโดนก็โดนก็โดนยิงแต่ไม่เข้าโดนยิงแต่ไม่เข้า ลง พังแล้วพังแล้วยังจะพังแล้วเนี่ย โอเค ยิงซะยับเลย โอเคกระสุนหมดกระสุนหมด โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ โอ้ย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  โอ้ย ไอ้ส่วนไอ้คนขับรถก็ไม่สนเชี่ยอะไรแม่งกูโดนยิงไง กระสุนปืนอันนี้ก็หมดครับแม่ง เวงก็ เพื่อนกระสุนจะหมดแล้วเพื่อนกระสุนจะหมดแล้ว ต้องตามให้ทันด้วยนะ แล้วเราไม่ต้องสนใจเราอยู่ไง ก็ไม่ได้ขึ้นรถก็ไม่ได้ ขึ้นด้วย สุดจัดครับผมรถชนตายฮะ เพื่อน รีบตามไม่ทันรีบตามไม่ทัน ไม่เรายิงด้วยแฮะ ไปหลบจุกจุกจุก โอเค เยี่ยมเยี่ยมรีบไปเร็วรีบไปเร็ว เออ เออ โอ้ย เออ เพื่อนกูตายแล้วไปเฮียรีบไปเฮียรีบ โอ้ชิบหาย มันต้องโผล่มามันต้องโผล่มา โอ้ไม่โผล่มาหรอ ทำไมไม่โผล่มาโอ้โอ้ระเบิดระเบิดกูว่าแล้วไม่เจอระเบิดจริงด้วย เอาเว้ยเอาเว้ยสองคนนี้ลุยแล้วฮะ นี่ ไม่ถือปืนเหรอพี่
Get your crew up here double time and repair this tread!
พี่เชงพี่ กูกลัวนะ
Damn it, we hit a mine! The intel you nabbed earlier said this is one of Rommel's key ammunition stores. Get in there and start the fireworks show while we fix up this bucket of bolts.
โอ้ยเชี่ยตกใจหมด มาจากไหนมาจากไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยให้ลงทางนี้ว่ะ สงสัยเราต้องเข้าไปข้างล่างแล้วชิบหายแล้ว กำลังซ่อมเหรอว่าทำอะไร กำลังซ่อมแฮะกำลังซ่อมฮะเราต้อง โอ้เวียงเอ้ยลำบากคุยแล้วแม่ง ระเบิดก็ไม่มี โอ้ย เห็นโล่งๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่งก็เจอ โอ้ยโอ้ยนี่อะไรครับ ไม่มีไหม โอ้ยโอ้ย โอ้โห ใจเย็นอยู่ว่าแม่ง วิ่งมาอย่างไวเลย แล้วปืนก็ไม่ตกให้ด้วยนะประเด็นอะ เฮ้ยกระสุน ไรเฟิล กระสุนปืนกลโอเค กระสุนสำคัญงานนี้ โอ้โห โอเคเยี่ยมไปเลย เดี๋ยวห้องนี้ห้องนี้ โอ้ยอย่าเปิดดิ ปิดแม่ง งานข้างเหรอ ปาระเบิดก่อนใครปาระเบิดก่อน ทำไมตรงนี้มันโล่งโจ้งจังครับ โอ้ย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  ใครยิงวะ มาดิมาดิมาดิ กำลังซ่อมรถถังอยู่ เฮ้ยใครยิงตรงไหนวะ ไป ยิงสวนเหรอยิงสวนเหรอเมื่อกี้ข้างบนนี่อะไรครับเนี่ยระเบิดไม่ใช่เหรอเก็บไม่ฮะ เก็บแล้วไม่รู้จะได้ใช้เปล่านะ โอเคโอ้คลังทั้งนั้นคลังทั้งนั้น คลังทั้งนั้น มาทุกหน่วยเลยนะมึง ซ่อมแซมหน่วยอะไร เอาชิบ ระเบิดไม่ได้ช่วยอะไรเลย ฮึด ฮึดฮึด ฮึดฮึด อิมเพลอร์ โอเค เยี่ยม ประตูนี้ปีกนะฮะเข้าไม่ได้ นี่ก็ปีกนี่ก็ปีก แล้วมีการเปิดประตูต้อนรับให้ นี่ก็ปีกครับ โอ้โหโล่ง โอ้ย โอ้ชิบ ขยันปาระเบิดจังวะ อะไรกักกิ้งกักกิ้งอะไรฮะอะไรอะไรกักกิ้ง ล่วงล่วงล่วงโอ้ยโอ้ย เสียงอะไรวะ ยังไม่หมด โอเค วางระเบิดแม่งเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ออกเหรอ ชิบหายแล้วไม่ใช่อย่างนี้ โอ้ยโอ้ยไป เออ ไปไปไปกูไม่สนใจแล้วกูไปแล้วแม่ง ระเบิดกันแม่งจะระเบิดแล้วไปเพื่อน
Move out!
เดี๋ยวรถชนกูเดี๋ยวรถชนกูแม่ง โอเค โอ้ชิค เอาให้ไม่ไปฉากเรือเนี่ย หมอไม่ใช่เหรอเมื่อกี้หมอไม่ใช่
Glad you could make it, Baker. There's some British POWs in that fortress. We need you to lead a squad inside, free those Brits, and then take control of the fort. After that, you can meet up with our man on the inside, Klaus Neffler. Klaus is an undercover agent that can get you to the fort without drawing too much suspicion. Looks like the rescue team is getting into their boats now. Private Fitz will lead you to the boats.
คุณรู้เรื่องกับเขาไหมเนี่ย ฟังไม่รู้เรื่องเว้ย โอ้โห กะละไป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  สงครามสหรัฐสงครามลิงฝั่งแม่น้ำ ให้กูอ้อมใช่ไหมเนี่ย ได้ไงแม่งว่ายเรือข้ามด้วย
Over here, Sergeant!
แล้วไหนก็โอเค
All of yours.
เฮ้ยใครพายวะแม่ง อ๋อกี่พายกี่พาย อย่ากูไม่ยิงไม่ยิงเปลืองกระสุนเปลืองกระสุน เอาชิป แม่งลอยผ่านหน้าไปเลย แต่กูรอดใช่ไหม รอดใช่ไหมกูรอดใช่ไหม เพื่อน หยิบปืนเตรียมพร้อมไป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 สองคนก็บูได้เว้ย มาดิมาดิมาดิเอาอีกหลบหลบหลบ เฮ้ยกระโดดไหมอ่ะ โอเค มันอยู่อย่างนี้หรอมันอยู่อย่างนี้หรอ มาอยู่อย่างนี้มาอยู่อย่างนี้ ออกไม้ไงวะเฮ้ยออกไม้ไงวะ หลบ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  ตายไงพลตายเออ สะพานพังสะพานพัง เออ เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ยบุกเข้าไปแล้วครับบุกได้เวลาบุกแล้ว ไอ้ใครอ่ะสองคนเนี่ยเฮ้ย หน่วยอังกฤษ หน่วยอังกฤษไม่โดนจับเฉยเลย โอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บมึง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  แป๊บนึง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 พวกแป๊บนึงแป๊บนึง
It's about time you Yanks showed up. You've been raising a bloody racket all morning.
เอาเปิดไงอ่ะ อ๋อ โอเค ออกมาออกมามีปืนไหมไปหาปืนเองกัน เฮ้ยวิ่งไปเอาปืนวิ่งไปเอาปืน เก็บปืน โอเคโอเคทุกคนเก็บเก็บเก็บกูขอบ้างกูขอบ้าง เอาไม่ให้เหรอ
Right-ho, chaps, let's give 'em what for.
ใจเย็นใจเย็น โอ๊ย คนอื่นมีไม่มีมายิงกูไหม ใจเย็นดิใจเย็นดิใครมีคนโทรมาหาผมว่ะ โอ้ แป๊บนึงครับมีคนโทรมาหา
Right-ho, chaps.
คือขอบอกครับเกมนี้ผมไม่สามารถหยุด อัดเวลาอันนี้ได้เกมนี้มันหยุดมันคือเราใช้โปรแกรมทางลัดไม่ได้ครับผมต้องออกเกมแล้วก็อันนี้ใหม่ต้องไปกดหยุดบันทึกชั่วคราว ฮัลโหลทดสอบทดสอบโอเค H H H ฮัลโหลฮัลโหลโอเค มากลับมาละ ไปเข้าเกมใหม่ครับผม กลับมาอีกทีบ่าย 3เลย เฮ้ย ก็ let's play the game เฮ้ยเข้าหูเกมปะเนี่ยอ๋อ โอเค <laughs> นึกว่าคนก็เกมปะโถ ฮัลโหล เราพายเรือข้ามไปแล้วก็ บุกเข้าไปไงลังมาเอาไม่ใช่ What เจ้า แต่งชุดทะเลทรายเหมือนกันเลยพวกนี้ ฮะมันยังไงวะโอเคได้เพื่อพวกมา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันบังกูไหมอ่ะ เดี๋ยว ย้อน เอ้ย เอ้ย โดน เอ้ย แม่งเอาไม่อยู่ ตายเลย
Chaps, let's give 'em what for.
What for What for ฮะ โอ๊ยโอ๊ย เอ้ย มาดิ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  มาดิ กระสุนกูหมดแล้วเนี่ย ปืนกล โอ้ย โอเค เอ้ย กระสุนกูหมดแล้วกระสุนกูจะหมดแล้วเข้าใจไหมกระสุนกูจะหมดแล้ว ฮะฮะเออ ค่อย ล่วงล่วง บอกเลยงานนี้มีล่วง ใครยิงวะ เอ้ย เขียวผมเรียบร้อยแล้วไป อุ้ยโดนพอดี โดนพอดี ปืนพกก็ไม่มีเฮ้ยกระสุนกูหมดแล้วเนี่ย เอาไงดีวะ ต้องบริหารกระสุนให้ดีด้วย <coughs> เออ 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 ไปไปไป กระสุนก็ไม่มีแล้วอะไรก็ไม่มีโอ้ยไม่มีเลย กูจะสู้ยังไงทีนี้ <coughs> นี่ก็เก็บไม่ได้เอางี้ไง ก็16นัด ปืนพกไงเออ มันเก็บงี้ดีกว่าปะโถเอ้ย เหลือ2คนนะครับงานนี้2คนแล้ว2คนแล้ว เพื่อน โอเค มันจะหนีมันจะขับรถหนี ไอ้นี่แม่งบู๊จากไอ้เพื่อนเรา แม่งบู๊จากไอ้ฮะแม่งเพื่อนแม่งอย่างบู๊ครับผม ฮัลโหลเฮสเซส ไม่ดับเฉยเลย <laughs> ไม่ดับครับผม ฮัลโหล เอ้า มันมาดับอะไรก่อนนี้เดี๋ยวเสียงเกมกูแล้ว เสียงเกมกู เซฟแม่งซื้อไมค์มาใหม่ปัญหาเยอะจังวะ ปัญหาแม่งเยอะจังวะ ปัญหาเยอะจัด ฮัลโหลเฮสเซส 1 2 3 เสียงเกมหายครับผม ท่านผู้ชม เสียงเกมหายโอเคเอาเป็นว่าเราพอก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยว part หน้าผมขอปรับปรุงแก้ไขเรื่องไมค์แล้วก็ เสียงเกมก่อนเนาะโอเคขอบคุณที่รับชมครับผมไปผมบ๊ายบายครับไปละ ปัญหาเยอะจัง ไม่ดับเพราะผมไฟมัน ปิดพอดีเปิดแอร์ปิดพัดลมแล้วไฟมันเชื่อมต่อหรือว่ายังไงกันไม่รู้อยู่ดีก็ดับเฉยเลย ตอนนี้ก็เข้ามาแต่ว่าเสียงเกมไม่เข้าอ่ะ เสียงเกมไม่เข้าฮะ โอเคขอตัวไปแก้ไขผมขออภัยด้วยครับไปแล้วครับ